หนึ่งไปซื้อไว้ล่ะ
บ่ ป๊าดหนูว่าสิมาหาคุณยายแต่ว่าฝนมันตกแห้งมันมาบ่ได้พร้อมได้โศกวังหัน
บางหันมันได้เก็บหาได้อยู่แต่ว่าก็บ่คุ้มดอกเพราะยายถอยได้ยายซื้อหน่อยเด้เพราะว่ายายมัวแต่แต่งลอตเตอรี่ไอ้แต่งกล่องแต่งหยังมันไว้อยู่
ค่ะ บ่
ก็บอกก็เจ๊พรคือเก่าแหละ
โอ้บ่ค่ะ
งวดวันที่กับสิไปเอาวันที่20เนี่ยขายออกวันที่1เด้
โอ้ค่ะ
จะว่ายายโลมันเลยได้ของเหลือเท่านี้ล่ะ
แม่นบ่คุณแม่
มันขายลูกหลามันขายมันได้กินนั่นบ่ได้เก็บเกิดเป็นหยังมามันลำบากยาย ได้กินทั้งได้กิน แล้วก็ค่าเปลี่ยนสเตอร์รถสหยังแต่ละเดือนนี้ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ขาดดอกแต่ว่า
มันบ่ได้เก็บเนาะ
บ่ได้เก็บ
แม่นความ
แล้วก็บ้านนั้นเขาขอไปอี200เด้200บาทขอซื้อนั่นยายก็ขายแค่ 300นึงค่ะวันนี้แก
สวัสดีครับ
ค่ะ
มื้อใดงวดได้มันบ่มากให้เจ็ดหาหันได้อยู่เด้
โอ
พ้ลาด3 งวดนึง
ยผมเสียดายแท้ <laughs>
ฝนตกหนักเด้งวดบางหันมันมาบ่ได้ยาย แม่นบ่ล่ะ
บัดที่นี่ยายก็สิขายลอตเตอรี่เอาก็เฉพาะนี่เก่าแหละเอา
ครับครับ
แต่ว่ายายโลกของเหมือนล่ะ
ค่ะ
ไปขายแต่แบบนี้
ว่าเขาไปขายไอ้แถวบ้านนะแถวตลาดแถวตลาดก็สิบ่เข้าดอกเจ้าของบ่เก่งบ่เจ้าของ
ในตลาด ครับ
ยายขายก็ขายโลดเธอเฮามาก็โซ่แผงลอตเตอรี่นำเธอมีไผซื้อก็สิได้อุดหนุนเราไปนำนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอัน ยายสามขาย300นึงมัน500แต่บ้านนั่นเขาขอ200ขอซื้อไปขายเองเขาอยากลองอ่ะนะ
ครับครับครับ
แต่ว่าโลกของพวกนี้ซะได้กินทั้งได้กินนะเหลือซบเหลือปากล่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่าพนักกิจศพค่าหยังก็ได้อยู่ค่าซ่อมรถซ่อมลาก็ได้แต่ว่าแต่ละเดือนบ่มีเก็บ
อืม ค่ะคุณยาย
แต่ว่าเป็นหยังมาได้ย่ายแย่เลย
ครับ
ยายก็เลยว่าขายลอตเตอรี่ดีกว่า
ค่ะ
จ้างเขาไปนำจ้างเขาไป
เพราะว่ายายก็เคยขายอยู่แล้วยายก็
ใครก็มาหาอยู่
มันเบาตัวกว่าอันนี้เนาะยายเนาะอันนี้ยายต้องไปซื้อของตลาดเด้
มันเบากลัว ไปซื้อของอีกกลับมาส่วนสิได้อีกหมดถุงก็ได้10 บาท
มันได้หน่อยพร้อม
มันได้หน่อย
กำไรบ่พอกิน
มันเว้าก็ว่าได้ก็ได้แค่กับเหล้า
เผลอๆก็จกทุนอีก
จกก็จังว่าถ้าว่าชุดนี้ออกไปจกจังว่ายายรีบอันเลย
ค่ะ
โอ้เสียดายเลยเนาะงวดที่แล้วผมไม่ได้มา
ว่าได้มา ว่าหวยงวดดิ
<laughs> ถอดเขาเลยบ่ยาย
ถอดว่าเขา
ได้เรียกมาจากไหน
ได้หนังสือแหละว่าตัวใดลงหลายก็มูก็จับเอานะ
ได้เลย
ครับครับ
บ่เบิ่งเจ้านี่ก็75เบิ่งเจ้านั่นก็75ที่ว่าเบิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ทุกเจ้าทุกเจ้ามันมีแขน75นำมันนะกูลองเอาก่อนนะนะ
ครับ
อืม
บาทที่นี่กับงวดนี่เด้อมีแขนอยู่หลายที่สุดเลยเด้อ
ค่ะ
ครับ
23กับ50ก็
23
25มีเท่านี้
23 50 25
เท่านี้
มี
สอง
แต่มันเป็น 2โต
สามชุด ครับครับ
ต้องเอาไปผสมผสานกันเอาในบัตรนี่
ครับครับ
ค่ะ
มันไปผสมผสานกันเอา
ต้องวิเคราะห์อีกเทื่อนึง ค่ะ
2 2 3กับกลับกันโลด
สอง
บางเจ้าก็ให้32บางเจ้าก็ให้23ยังสินะแต่ว่าย้ายรวบรวมเบิ่งอ่ะนะ
ครับ
ค่ะ
มีแค่นี้แหละที่หลายกว่าหมู่
วิเคราะห์ตัวเลขแล้ว
วิเคราะห์ตัวเลขกัน25 23 50เท่านี้
25 23 50ค่ะ โอ้
ที่แล้วเฮาก็เอาไปรวบรวมก็ว่าเสือมาใส่กันเป็น3โตก็ได้แต่ว่าสิ2โตน่ะทุกใบที่ซื้อมาน่ะนะ
ค่ะ
มันหลาย
แต่ว่าให้จกเอาอยู่ในนี้เนาะสามคู่อันนี้เนาะแม่เนาะ
ให้จกเอา
ค่ะ
แต่ว่าปีกายมันออก038 038นี่ไปขายกับเอาพรอยู่ป้าไอ้ยายยังถือลอตเตอรี่อยู่เด้
ค่ะ
ไปบ้านแซงหรือบ้านใดเนาะบ้านอู้บ่มีลูกของเซียวอภรน่ะเพิ่นเว้า
บ้านอู
เป็นคนผู้ใด
บ้านอูคือบ้านแสงเนาะเดี๋ยว
เว้าไทยจังคือโตนี่แหละก็เลยว่าลูกหลาบอกไอ้อีแม่พรแม่ว่าเลขสิออกตัวใดน้อยๆเพราะกำลังแล่นหันประมาณ2 ปี
สิบ่บ้านแสงบ่อัน
บ้านหลังใหญ่ๆดอกคนหาข้าวกินพร้อม
บ่
เพิ่นว่าเป็นเซียวกันนั่นล่ะเป็นหมู่กันก็เว้าผู้ไทยนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าลูกเพิ่นก็เลยว่าไอ้บักลาบอกแม่พรแม่เดี๋ยวถ้าแม่พรถึงแม่พรที่ซื้อไอ้รถไอ้ให้ขับเลนหมอบอกบ่พากันสนใจจุนจำแปดเอาจุนแปดจำจุนแปดจำมันก็ออก083
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอออกเราบอกเอาพ่อน่ะหงายหลัง
อืม อืม
หงายหลัง
ค่ะ
งวดก่อนจำได้ว่าเป็นคนผู้ไทยบ้านหลังใหญ่ๆดอก
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แม่นบ้านอู้หรือบ้านแซ่แต่ว่าเขาไปกลางบ้านกลางบ้านยังน้อยดอก
บัดเลขถอดรหัสแม่ได้บัดนี้
ก็นี่ล่ะถอดออกมาเลยมันได้ยังซี่ล่ะตัวใดมันคือกันเมิด
อ๋อ มันก็คือของเขาพร้อม งวดนี้ถอดออกมาแล้วคือของเขา
คือของเขาทุกอย่าง25 23กลับกันไปเลย50
50 โอ้ยเนาะค่ะ แฟนคลับก็ตามมาหลายงวด บัดงวดมันออกเจ๊ตังเพอคือบ่ได้มาโอ้ยว่าสิได้โชคให้ยายเลยพลาดโอกาสเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้ว่า ก็จนว่าจนได้ถอยเพราะหยังล่ะก็เพราะสาเหตุนี่แหละได้คอยกลับไปขายลอตเตอรี่คือเก่า
แต่ว่าแม่น่าสดชื่นขึ้นกว่าคุณเทือเด้
ไปหาหมอประจำกินยาหมอ
บ่ หนูบ่อยากมาอีกอย่างหนึ่งหนูย้านรบกวนแม่หากรหังกะไดหนูเห็นแม่บ่ค่อยสำบายหนูก็เลยบ่อยากมา
บ่ค่อยสำบายล่ะกินยานี่วันที่18ก็ไปอีกล่ะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับหัวใจแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ได้นอนถ้าได้นอนก็คือบ่เป็นหยังแต่เด็กน้อยมันเห็นว่าเฮาสิซอยนี่มันซอยพากันมาเอาคนละ
ก็อัน
30-40 บาทเด็กน้อยอย่าลูกๆหลานๆเพิ่น
ค่ะ บัดนี้คุณแม่เพิ่นสิขายอันลอตเตอรี่ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามาถามเบิ่งเลขรหัสเทื่อไผอยากได้ก็จังให้เขาสั่งเอาก็ได้เนาะแม่เนาะ
แล้วก็แต่อันนี้เด้อถ้าว่าเป็น3ตัวนั่นอยู่ในหันมันหายไว้แบบนี้25เนี่ยมันก็ลอง25คือเก่า
ค่ะ
ครับ
งวดแม่ถอดออกมาไอ้มันออก792นั่น
ค่ะ
แม่ถอดได้793มันมีเลขอยู่ในชุดเดียวกันแต่ว่าแม่ไปตี72นั่นไปตีล่าง
ค่ะ ค่ะแม่
ไปตีล่างแล้วมันมาออกเทิงเดี๋ยวแม่ก็ถืออยู่แต่แม่ดักขึ้นดักลงแต่ว่า3ตัวแม่792มันออกไอ้ 937
ค่ะ อ๋อ 7 ค่ะ
แต้มเดียว
ค่ะ
มันอยู่น้ำกันนั่นละ2กับ3นั่นแต่ว่าแม่เอา2ไว้ลงลางมันบัดขึ้นเทิง
ค่ะ
โอ้ไอ้มันบัดลงลางเด้
อืม
273หรือหยังนี่ล่ะแล้วบาทนี่ที่มันหายมาถาถอดถาว่าที่เอาทุกโตเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
2 5 5 8 6 585ที่เอาทั้งสามตัวหลังที่ว่ามันออกเพี้ยนที่แม่ไปใส่ขึ้นใส่ลงน่ะ
ค่ะ
ถ้าสิเอาหมดก็หมายความว่า586 585
586 585
เออมันเลขอยู่ในไอ้ที่ว่าชุดก่อนว่า9ไอ้อีล็อกแรกนะมันให้7อีล็อกสองมันให้ 9 3 2พอ 932ปุ๊บมาออกเอา7ตัวนี้มาใส่ป้าไอ้ย่าใส่ไอ้7
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไอ้9 3 แล้วมันออก 792ทั้งล่างทั้งเทิงอ่ะดิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิดตัวเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ
มาเออผิดตัวเดียวแต่ว่าเลขอยู่ในชุดเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแม่ตีใส่ลาง
ผิดตัว ครับ
ทั้งเทิงผิดตัวเดียวแต่ไปถือก็ไปถือ72
อืม
72ลางดิ
ค่ะ
บาทที่นี่ชุดนี้มันให้มา586นี่มันสามไอ้8กับ6กับหารมันสิอยู่ล็อกเดียวกัน พวกเขาก็จับไอ้ตัวหานี่ไปใส่586กับ585มันก็ลงท้ายหากับสองคือเก่า
ค่ะ ค่ะแม่
มีสองมีหามีแปดคือืเก่า
อ มค่ะ ก็จับให้แล้วเนาะงวดนี้เนาะ
เออกระจับ แต่ว่าถ้า
ถ้าไผฟังอาจสิสับสน
แม่ย่านมันเพี้ยนก็จะงวด927นั่นล่ะ ก็เลยบอกตกไปเป็นสองแนวทางว่า เอาหานี่ไว้หน้าก็ได้ไว้หลัง
ค่ะ
แต่ว่ามันเลขในชุดนี้มันต้องมา5 8แต่ว่า8แม่ออกพรรษาแม่ย่านบ่มาก็เลยแม่ปฏิ
อ๋อย่านแปดบ่มา
เออย่าน8บ่มาแต่อาจสิมาก็ได้เพราะปีกายมันก็มาดิ
ค่ะ
038นะ
ค่ะ
ก็มี5 5นี่มันอยู่ล็อกหนึ่งอีกต่างหาก
อืมค่ะแม่
มันอยู่ล็อกหนึ่งเออมันอยู่ล็อกหนึ่งอีกต่างหากนี่เดี๋ยวมันอยู่ล็อกนี้งวดก่อนงวดปีกายนี่
ค่ะ
แม่ก็มาถอดเบิงอยู่เดี๋ยวแม่สิเอาให้เบิงงวดปีกายนี่
ค่ะ
นี่งวดปีกายนี่มันอยู่จังซี่
อืม
7นี่มันอยู่นี่9นี่มันอยู่นี่
ค่ะ
2กับ3มัน2มันอยู่หลัง3มันอยู่นี่แม่ก็เลยถอดเอา7อยู่นี่9อยู่นี่กับ3นี่เป็น3ตัวเทิง
ค่ะ โอ
แล้วแม่ถอ้ดเอา7กับ2นี่เป็น2ตัวล่าง
ค่ะแม่
แล้วมันไปออกเทิงซะทั้งล่างทั้งเทิงระบาดนี่นี่แม่นี่ของงวดนี่ล่ะนี่แม่ตบไปท่ารถนี่แม่ดึงหาตัวนี้มาใส่5
ค่ะ
8 5 5 8 6คือเฮาเอาหมดเลยสองตัวนี่เฮาย่านมันพลาดก็จะงวดนั้นมันแต้มนึงละมันอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ได้แต้มนึงมันอยู่ในนี่ล่ะพวกเขาก็ไล่มันเอามันมาเหมือนโหลดนี่พวกเขาดึงมันมาเหมือนโหลดนี่
อ๋อ นี่ก็
ลูกสังเกตได้ว่ามันสิมี25กับไอ้32นี่หลายใบใบนี้แห้งหลาย
สรุปแม่ให้สรุปแล้วเลยค่ะ
เออนั่นล่ะให้
ให้แม่สรุปเพราะว่าบางมันสิหลายตัวนะค่ะแอดทายไป
มันเอาก็เอา ตัด
2 25 23กับ50บอกแม่ว่ามึงหัน
เป็นสองโต
ค่ะ
ถ้าเป็นสามโตนะเอา586กับ585
ค่ะ
586 585นะครับเนาะ
กับ 585 เพราะว่ามันสิเป็นเลขนี่
อัน เลขบนสามตัวให้สองสุด
เออ เพราะว่างวดเก้าไอ้72งวด 73มันเฮ็ดแม่แต้มนึงกันแม่หงายหลังเลย
ค่ะ เสียดายเนาะแม่เนาะค่ะ
นี่ล่ะนี่แบบมัน23หลายเด้
ค่ะ
หลาย23นี่หลายนี่เด้มีแต่23
ค่ะท่านผู้ชมยายพินเพิ่นกะ
ก็ดึงมาได้จังซี่ล่ะ
สุขภาพ ไข้ขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วนะคะมื้อนี้ก็มารบกวนคุณแม่เพิ่นถามเลขถอดรหัสนะคะ
บางงวดออกงวดได้บัดว่ามาสันเดมันบอกอย่าง
เสียดายเนาะ <laughs> เห็นแม่บ่สบายก็เลยบ่อยากมากวนพร้อมอีกอย่างหนึ่งฝนกะลัดทางคักแน่
งวด75ได้อยู่ ฝนลัดนี่นะนี่แต่ว่าตะไคร้
ตกแห้งค่ะเด้
โอ้อยู่ทางนี้ก็แห้งแต่ว่าเขามันถอยแล้วล่ะสัปดาห์นี้มันเข้าว่านั่นมันลงภาคไอ้อีสานตอนล่างไปพุ่นเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้เหนือตอนล่าง
เศร้าแล้วบัดนี้เนาะ มีแต่สิแดดได้บัดนี้
นั่นแหละจังว่าย้ายว่าวันที่18สิไปหาหมอซะก่อนคือว่าเฮาก็บ่เป็นหยังหลายดอกแต่ว่าเฮาอยากกินกันไว้
ค่ะ
วันที่20ก็ไปเอากับอภรคือเก่าก็หักข้อเล่าหมายความว่า
ค่ะ
คนติดต่อจากยายเขาเอาอยู่แล้ว
อื
80ก็เลยตนเล่าก็เลยให้เรา81ให้เราเป็น 40,500
ม โอ้ค่ะ ค่ะแม่
การค้าขายเฮาก็ต้องให้เพิ่นแหน่เพิ่นได้อยู่แล้วแหละแต่เฮาก็ให้เราแหน่เพื่อความสะดวกของเฮา
ครับครับ
แม่นค่ะแม่
ก็มัดจำไว้แล้วแล้วก็เอาขาตั้งมา
เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะแม่เนาะซอยกันไปเนาะแม่เนาะ
ก็ยังว่าใจวัดใจก็ยังว่า
เดี๋ยวจังใดถ้าเกิดว่าแม่ขายแอดมินก็จะเอาลงให้เธอผู้ใดอยากได้ก็ให้สร้างซอยแม่เด้อท่านผู้ชมเด้
แม่ขาย 300บ้านหลังนั้นขอ 200ขอ200
อ ค่ะ
แบ่งกันเนาะ
ไม่ได้ ขอ200ก็ไม่ได้เอากำไรน้ำเขาดอกเอาแค่81เท่าเก่าเฮานั่นล่ะ
ค่ะแม่
เขาก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเขาอยากขาย
แม่สิขายงวดหนานบ่
งอดนี่แล้ววันที่20ก็เริ่มขายเลยไปออกวันที่ 1วันที่20ลอตเตอรี่มาแม่ติดซะก่อนวันที่21บุญเขาสากแม่ก็ออกขาย
อ๋อ โอเคจ้ะคุณแม่
ถ้างวดวันที่16นั่นวันที่หาเลขมา
ค่ะ
นั่นละวันที่20เริ่มเลย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้า นั่นละเป็นแนวทางจังสันลูกจับไว้แน่
จ้ะ
ย่าเป็นหา8 5หลายๆเดี๋ยวนี้
<laughs>
เพราะว่ามันเห็นแม่นั่นเด็กเก้ากูเอา937นี่แหละวะ
ค่ะ ค่ะ
72กูเอาลงลาง
ค่ะ
เป็นเก้าไอ้
ค่ะ
972กูหงายหลังแต่ว่ากระถือ
เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเนี่ยลองเบิ่งลองดักเอาไว้
<laughs> ขอบคุณหลายค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
585กับ586
ค่ะ เน้นเนาะแม่เนาะ585กับ586ค่ะท่านผู้ชม
มันตรงในหนังสือพิมพ์เก๊กได้ว่างานก็ถึงรางวัลที่1เด้อ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์เก๊กอันนี้นี่เขาถึงรางวัลที่1เด้อพวกเขาเบิ่งตัวนี้แหละเขาไปซื้อนี่ดิ547นี่ดิ
แมนแมน
นี่เขาถึงรางวัลที่1เด้อ
ครับ
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมัน586นี่ดินี่
แมนอยู่อันนี้
รางวัล นี่เดี๋ยวโตมาเบิ่งงวดนี้มันก็586
เขาถือรางวัลที่หนึ่งท่านผู้ชมบอกให้ฟังเนาะแม่เนาะ
นี่ถึกสองเจ้าผู้เฒ่าใจรุ่นแม่ไปเบิ่งหนังสือพิมพ์ตัวนี้เราไปซื้อเลขท้ายมัน
ค่ะ
475
หนังสือพิมพ์ของอีหยังนี่
ของจีนเขาหนังสือพิมพ์จีนนั่น
อ๋อค่ะ
นี่ของงวดนี่ก็ตรง
คักได้แม่หนังสืออันนี้แม่ เอาไว้เบิ่งเลข
นี่เด้เลยนี่
ใส่งวดนี้ใส่เบิ่ง
เด้ก็คือแม่ถอดออกมานี่568นี่ 586นี่มันก็ตรงกันตัวนี้
โอ้ เอาท่านผู้ชมหันไผอยากได้รางวัลคืออยู่นี่ล่ะ
ในปฏิทินมันนี่ล่ะงวดบางหันเขาถือสองคนรุ่นแม่ผู้เฒ่ารางวัลที่1แถวไอ้ เพชรบูรณ์ บอกเขาว่าอันนี้แหละแม่นพร้อมจะจับถือกัน
ค่ะแม่
นี่แล้วนี่เห็นชัดๆเลยเนาะ
ค่ะแม่นแม่นแม่น
นี่ล่ะตรงกับแม่ถอดให้พวกโตละนี่
ครับ
ตัวเลขตรงกันเลยเนาะอาจจะถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชม
แม่นเอาผู้ชมได้มาได้3ตัวเทิงกันยังดีนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่แหละมันก็
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอสรุปตัวเลขของคุณยายพินนะคะ ในงวดนี้นะคะ คุณยายก็ถอดรหัสให้นะคะ ก็สิมีตัวเลข 25 23 50 586 585 นะคะท่านผู้ชม ถูกผิดจังใดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็เป็นเพียงสื่อนะคะ นำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมนะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ แอดมินเจ๊ตังกับคุณยายพินก็นำเพียงแนวทางมาเล่าสู่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม ใครยังไม่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ